สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง A and Q แม่อ้อยและ อี คิว นะคะ วันนี้แม่อ้อยจะพาทุกคนไปเข้าครัวกันนะคะ แต่ว่าเราจะทำขนมกันนะคะ เป็นข้าวมันปิ้งกันนะคะ มีไส้เอ่อกล้วย แล้วก็มันม่วงค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเข้าครัวเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ซื้อข้าวสาร เอามาแช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ เพื่อจะให้ข้าวมันนิ่มแล้วเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็นึ่งข้าวเสร็จแล้วนะคะ พักไว้ หลังจากนั้นเราก็มาทำน้ำ น้ำกะทิเพื่อจะใส่กับข้าวเหนียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ
ไปแล้วอีกสิบนาที
เดี๋ยวแม่จะยกไปเทตรงนู้น พอหลังจากเอ่อน้ำตาลละลาย น้ำละน้ำตาลละลายเสร็จหมดแล้วนะคะ ให้กะทิเดือดเล็กน้อย เดี๋ยวเราก็เอาผสมกับข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ
รอให้มันเดือดครับ
ต่ำลงอย่าให้เห็นอันนี้ เดี๋ยวก่อน เอานี่มาเท เดี๋ยวเอากะทิที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วเรามาเทนะคะ โอ้ย ร้อน หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ
ให้เหลือง
อืม เนี่ย แล้วเราก็ทิ้งไว้สักพัก ซูมมาใกล้ๆ ยก ซูม ไม่ใช่ อืม โอเค ข้าวก็ต้องร้อนนะคะ แล้วก็น้ำกะทิก็ต้อง
ข้าวตับอ่อนเหรอ
อันนี้ก็
น้ำตาล
ไม่ใช่ ข้าวก็ต้องร้อน แล้วก็กะทิก็ต้องร้อนนะคะ เพื่อจะส่วนผสมจะเข้ากันนะคะ
แล้วก็ใส่กล้วย
หลังจากนั้นเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะ
ครับ
ต่อไปเราจะมาทำไส้มันม่วงกันนะคะ ก็มีกะทิ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มัน เราชอบหวานหรือว่าชอบ
ไส้กล้วย
หวานน้อย หวานมาก เราก็ใส่ตามที่เราต้องการนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ เคี่ยวจนให้ละลายนะคะ จนน้ำมันแห้งเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวจนแห้งเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอามาทำเป็นไส้ นี่ เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ พอน้ำแห้งเสร็จ เคี่ยวเสร็จจนน้ำแห้งเราก็ ตักออกมา เตรียมห่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อย
นั่นแหละ
เอาอีกสักพักหนึ่ง เพราะมันยังไม่แห้งดีค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนกันนะคะ
โน้ตเองได้ด้วย
หอมมากเลย โอ้ย หอมจังเลย ดูสิ สีก็สวย แต่ว่า อยู่ในกล้องมันอาจจะดูมืดๆดำๆนะคะ แต่ ถ้าเห็นจริงๆมันก็สวยค่ะ สีม่วง อีกนิดนึงเนาะ นี่ได้แล้วค่ะ มันม่วงเราเคี่ยวจน แห้งหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อกันเลยนะคะ น่าทานกันไหม ตอนนี้ก็ตัดใบตองให้มันเท่ากันก่อนนะคะ มีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่ นี่นะคะ นี่แผ่นใหญ่นะคะ แล้วเราก็จะมีแผ่นเล็ก มารองข้างในอย่างนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวถ้าตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันวิธีการห่อเป็นยังไงนะคะ อืม แค่นี้พอไหมเนี่ย
เสียงแล้วนะ
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะเช็ดอีกรอบนะคะ เพราะว่าใบตองมันเปื้อน ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหน ติดโควิด อยู่บ้านก็ต้องหาอะไรทำค่ะ วันนี้เป็นเมนูของลูกชายนะคะ เขาอยากกินไหนลูกชายอยู่ไหนมาดิ มาด้านหลังสิ สวัสดีทุกคนหรือยัง สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้ลูกชายยังไม่ว่างค่ะ เพราะว่าเขา
เรียนอยู่
เรียนออนไลน์อยู่นะคะ
สุดยอดเลยดึงออกเข้าใหม่
นี่นะคะคือ ไส้ มีกล้วยนะคะ แล้วก็ มันที่เราบด เคี่ยวไปเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ ข้าวเหนียวมูนนะคะ แล้วก็มีเข็ม กลัด แล้วก็ใบตองที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะมาห่อให้ดูกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เตรียมใบตองหนึ่งแผ่นแล้วก็ ไส้รองนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ ตักข้าวเหนียวมูนใส่ ชุบชุบนี่พอประมาณนะคะ แล้วก็ มันม่วงค่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็เอาข้าวเหนียวมูน ปิดข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ แล้วเราก็ห่อแบบนี้นะคะ พับมาเลย พับชนกัน อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาเข็มกัด กัดหัวท้าย แล้วด้านนี้อีกด้านหนึ่งกัดเข้าไปเลยนะคะ อุ๊บ โอ้ยตายละ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือไส้มันม่วงนะคะ โอ้ ใหญ่มากเลย ต่อไปก็เป็นไส้กล้วยนะคะ เราเอากล้วยน้ำว้าที่สุกแล้วนะคะทำนี่ กล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกนะคะ โอ้ยมดมาจากไหนเนี่ย แม่ว่ามาจากกล้วยแน่เลย แล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ นี่ ผ่าครึ่ง หลังจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ใบตองมา แล้วก็ตักข้าวใส่ โอ้ย ข้าวติด นี่นะคะ แล้วเราก็เอากล้วยใส่เลย นี้ก็ได้ นี่ แล้วเราก็เอาข้าวใส่ปิดกล้วยอีกทีนะคะ ใหญ่ไปป่ะเนี่ย <laughs> ล้างแล้วนะคะมือ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ห่อเหมือนเดิมค่ะ ทบซ้ายทบขวาเหมือนเดิมนะคะ นี่ ก็เอาเข็มกัดติดเหมือนเดิม หัวท้าย เข็มกัดสั้น แต่ไส้กล้วยนี่เราต้องทำเครื่องไม้นะนะคะ นี่ นี่คือไส้กล้วยค่ะ จะมีเข็มกัดสามอัน นี่นะคะ
แล้วก็ไปเผา
แล้วเราเดี๋ยวเราเอาไปย่างกัน นี่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนข้าวหมดเลย อร่อยอย่าบอกใครเลย อะอร่อยอย่าบอกใครเลย
อย่าบอกใครก็ไม่ต้องบอก
อยากทำด้วยไหม นี่ เห็นกันไหมเนี่ย นี่เนาะ ซ้ายทับขวา นี่ อย่างนี้นะคะ ถึงการติด นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ แม่อ้อยก็เอาไส้มันม่วงแล้วก็ไส้กล้วยนะคะ มาย่าง เดี๋ยวมาดูกันนะว่าน่าทานมากแค่ไหนนะคะ รสชาติเป็นไงครับ
หวานหวาน หวานหวานครับ ฝีมือแม่
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยถูกปากไหม
ถูกครับ
ไหนดูใกล้ๆหน่อยว่าเป็นไง โอ้โห เนื้อกล้วย
ใส่กล้วย
อือหือ อ่ะ กล้วยหวานหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้สิครับ เดี๋ยวกินดีกว่า
ครับ เป่าด้วยนะคะ ร้อน
ครับ
วันนี้ใครสนใจจะเอาคลิปของเราไปทำกินกันที่บ้านได้นะคะ
ครับ อร่อยด้วยครับ
<laughs> ใครชอบไส้ถั่วดำหรือว่าไส้อะไรอะ มีไส้อะไรอีก ไส้มัน ไส้มัน ไส้มันก็มีค่ะ
ไส้ ไส้เผือกด้วย
ไส้เผือก เออ ไส้มัน ไส้เผือก แต่วันนี้ลูกชายชอบกินไส้กล้วยน้ำว้านะคะ แม่อ้อยก็เลยทำไส้กล้วยน้ำว้า อยู่บ้านกันนะคะ อย่าออกไปไหน ช่วงนี้โควิดรอบสองมามันอันตรายมากแล้วแบบ
ใช่ครับ
มันไม่มีอาการบ่งบอกเลยว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะ ออกบ้านก็ปิดแมสกันด้วย กลับมาก็ล้างมือ ล้างเท้าให้สะอาดนะคะ
ครับ
วันนี้แม่อ้อยและอิคคิวก็ขอจบคลิปกันเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม
กดไลค์
กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
ครับ บ๊ายบาย
ไว้เราจะทำคลิปมาใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย